โอ้ยอุกกาบาตตกมาแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใครมาเอะอะโวยวายหน้าบ้านเฮ้ยเฮ้ยเด้อนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเด้อ โอ้ยช่วยฉันด้วยอุกกาบาตจะตกลงมาแล้วเอาเพื่อนเป็นไรเพื่อน อุกกาบาตจะตกลงมาแล้ว อุกกาบาตจะตกลงมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวสิเพื่อน อุกกาบาตอะไร เฮ้ย
อย่ากดโก
เดี๋ยวเฮ้ย แย่แล้ว เขาเผลอกดไปแล้วอะทำไมเหรอเออ
ก็ได้ก็ได้
ดาวเคราะห์กำลังพุ่งชน เฮ้ยแย่แล้วอุกกาบาตอะไรจะตกพวกเราแอบเร็วแอบเร็ว เฮ้ยค่ะ ไงเพื่อนเออฉันกลัวมากเลยตอนเนี้ย
ไปก่อนขึ้นไปก่อน
เฮ้ยที่ไหนมีที่ร่มที่ไหนมีหลังคา
นั่นอาจจะปลอดภัย
ที่นั่นอาจจะมาโอ้โหตกลงมาเห็นต่อหน้าต่อตาเลยระเบิดตูม เฮ้ย เพื่อนห้องแล้วชื่อเพลนส์
ชื่อกรีน
เพลน เอาเพลนออกจากห้อง
กรีน
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เฮ้ย
เฮ้ยมานะ
เฉียด กลัวเฉียดหน้าที่สุดเลยอ่ะเออ เฮ้ยตกมาแล้วว่าเด้อ
เขากลัว
ป๊อปปี้ดิสปอรี่ ไป ไปดู อุ้ยอุกกาบาตเอาคอพุ่งชน อุ้ยระเบิดแล้วเพื่อนรอดไหมอ่ะเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนรอดเพื่อนรอดรอดแน่
เพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนอยู่ไหนเอาเพื่อนออก เพื่อน
เพื่อนตายแล้ว
เพื่อนเพื่อนเอ้ยเฮ้ยหนีอุกกาบาตระวังอุกกาบาตแสดงว่ามันจะตกลงมาใช่ไหม อุ้ยตรงนี้อุ้ยมันตกมาที่ตึกด้วย ตรงไหนดี
จะหาคนที่เยอะๆ
ไปแล้ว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 อุ้ยอุ้ยอู้หุยอู้หุย
อยู่ปะกะ
อู้หุยอุปบาท อุปบาท
อุกกาบาตคน
อู้หุย อู้หุย
อุ้ย
อู้หุยโอ้ยได้ฟักทองด้วย
โอ้
มีคนเข้าห้องเพียบเลย เฮ้ย hello อุ้ย
Hello มีแฟน
ตรงนี้ปลอดภัยปะ
you มีแฟน you
ตรงนี้ปลอดภัยไหม
ปอกไปไหมปอกไปไหม
เราน่าจะปลอดภัยนะตรงนี้ หวังว่าจะปลอดภัยแล้วกันอันนี้คืออะไรแผงวงจรเหรอ คืออะไรโอ้ยแต่ที่รู้คือมันตกเพียบเลย โอ้โหย
อย่าบอกว่าตื่นมันนะ
อุ้ยเอาว่ามันตกหมดแล้วอ่ะ เออ
ฮะ
ตกหมดแล้วเห็นตกต่อหน้าต่อตาเลย อุ้ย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 
ฉันแคทเกมอยู่
โอ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตาเล
แคทเกมอยู่
ย ดาวอยู่ไหน
เก้า มัน
ดาวอยู่ไหน ว่าไง
ไม่
เธอ
เราตีเขาตกทำไม
เขาไม่ได้ตีเขาอยู่นิ่งๆเขาไม่ได้ตีใครเลย
แต่เลือดเขาลดอ่ะ
เขาไม่ได้ตี เขาพูดจริงๆอะเนี่ย เฮ้ยมันตกมาเต็ม
ถ้าเราตายอ่ะ
ฮะ
ถ้าเราตายอ่ะ
ถ้าเราตายก็จะไปเกิดตรงนู้นน่ะเกิดตรงที่ไอ้แดงๆตรงนู้นน่ะ อ้าว
เขา
เต็มเลย มันบอกว่ามันจะ เอาดาวเหลือดาว ปลดเก็บดาวเธอเก็บดาวเก็บดาวเก็บดาวดาวอยู่ที่ไหนดาวอยู่ไหนเราต้องหาดาวดาวมันจะปรากฏขึ้นน่ะ ดาวจะปรากฏดาวจะปรากฏ ดาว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 อยู่ไหน
ดาวดาวดาว
ให้เวลาเก็บดาวถ้าไม่เก็บก็ชนะแต่ว่าถ้าเก็บยิ่งดีเลย ไหนดาวจะหมดแล้วเพื่อนเอ้ยดาว
อุ้ย ไม่น่าเขาเกือบจะตายเนี่ย
ดาวอยู่ไหนบนต้นไม้เหรอ
ได้ไหน
บ้าเปล่าดาวบ้าอะไรอยู่บนต้นไม้ เฮ้ยอยู่ไหนอุ้ยชนะ เออ ไป อุ้ย
เข้าเลยเข้าเลย
อุ้ยมีนี่นี่ด้วย มีคนเพิ่งเข้าห้อง
นี่มันชอบ
เอาละ เอาละเพื่อนเร็วเร็วเร็วนิ้วกระบาลเร็วนี่เป็นคู่มือ มีคนเข้าห้องเต็มเลย โอเค อ้าวจะเราด้วยอุกกาบาตจะตกมาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะกดโกเองนะ
จะเราด้วย เจ้าของห้องกดโกได้แค่คนเดียวปะลองกดดิ อ่ะกดได้ละอ่ะ 4 3 2 1ไป เราขอพุ่งชนโลกไปดิอ๋อต้องกดหัวมังกรถึงจะโกเอานี่นี่มาแล้วนี่นี่มาแล้ว ช่วยฉันด้วย อุกกาบาตจะตกมาชนฉันไหมอ่ะ
ระวังอุกกาบาต
ระวังอุกกาบาตมันจะลงมาแล้ว
มันตกมาที่นี่
นี่นี่ตายไหม
ไม่ได้
โอ้ยเฉียดนี่นี่ เฉียดเพื่อนเลย มันตกมาเฉียดเพื่อน ไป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 
แล้วมันไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
โอ้ตายตายตาย เราอะตาย
โอ้ my god จะตายไหมเนี่ย
เขาปีน
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแมปนี้มันก็จะให้เราหนีอุกกาบาตนะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ที่ร่มไว้
ชัว
แบบนี้นะครับมันจะให้เราหนีอุกกาบาตนะครับเมื่อ พวกอุกกาบาตมันจะตกลงมานะครับเอ้ยเพื่อนเราจะรอดไหมอะเราขอขึ้นไปชั้นบนเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อน
เขา อยู่บนต้นไม้
บนต้นไม้ต้องอยู่ใต้ร่มๆดีไปอยู่บนบนต้นไม้ อยู่ที่ร่มๆ
เขาอยากอยู่อ่ะ นี่ลมสุดอ่ะ
ตั้งใจเธอกันโอ้โห อุ้ยเสียวหัวที่สุดเลยอุ้ยชั้นสามมันจะละลายแล้วเพื่อนไปอยู่ชั้นหนึ่งกันโอ้โห เฉียดหน้าเลยเพื่อน
ชั้นสาม
โอ้เพื่อน เธอตายเหรอ ไม่เธอตายแล้วไม่ อุกกาบาตจะไปยอมแกฆ่าน้องสาวฉันอุ้ย มันละลายลงมาแล้วอุกกาบาตอะ มันบอกให้เรารอเวลา5 นาทีแล้วดาวจะปรากฏขึ้น ต้องรอดอ่ะต้องรอดภายใน5 นาทีแล้วดาวจะปรากฏขึ้น เอาวะอยู่ชั้นหนึ่งปลอดภัยนี่นี่อยู่ไหนโอ้โหละลายหมดเลยนี่นี่เอานี่นี่ไปอยู่นู่นหมดเลยตายหมดแล้วเหรอ
ตาย
ตายหมดแล้ว
เออ
โอ้โห ที่เหลือตู้คนเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ มันลงมาหมดเลย นี่นี่จะบอกแล้วว่าไปอยู่ชั้นหนึ่งนี่นี่ไม่เด้อ เราอยู่ตัวคนเดียวไม่
เออ
เครียดเลยตกมาที่ต้นไม้โอ้โห
แตงโม
หลังคาเริ่มหายไป
นี่
หลังคาเริ่มหาย
นี่ตายของจริงนี่ตาย
เดี๋ยว มันตกมามันทำลายหลังคาเราไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยแต่มันไม่ตกมาตรงนี้ จับออกไปหน่อย เสียวที่สุด
เครียดละ
อุ้ยมันลงมากันใหญ่เลย ดาวอยู่ไหนดาวอยู่ไหน
ดาวอยู่ไหนอ่ะ
5 นาทียังอุ้ยจะฟักทองฟักทองฟักทองเก็บฟักทอง เก็บฟักทองยังไงก็ เสบียงรอดชีวิต
สู้ๆ
เราจะรอดชีวิตไอ้ได้
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ นั่น
อะไรไม่รู้โอ้โหหลังคาโบเลย เฮ้ยขอให้ถึง5 นาที เฮ้ยแจ้งเตือนเร็วสิขอให้ถึง5 นาทีก่อนตาย ขอให้ถึง5 นาทีก่อนตาย5 นาทีก่อนตายขอร้องละคนเข้าห้องด้วยอายายา อายายาแล้วก็ออกจากห้องอายายาโอ้ย อุ้ยดูดิ หวังว่ามันจะไม่ตกมาที่เรา หลังคาปลอดภัยโอ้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 ย โอ้ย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  ออกมาดิ มาเลย เอาลงมาแล้วอุ้ยโอ้โหลงมากันใหญ่เลย อู้ ตรงไหนบ้างที่มันไม่ลงมามันลงมาหมดเลยอะแป่งหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ปลอดภัย โอ้อาโหลบอกอาโหล เธอก็ตอบไปชี อาโหลเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ตกมาแล้วเหรอ ยังตกอยู่ยังตกอยู่ อุ้ยมาเต็มเลย โอ้มันละลายตกลงมากันใหญ่เลย อุ้ยดาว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 อยู่ไหนดาวไปไหน ดาวดาวเฮ้ยนี่ไงดาวเหรอ ดาวอยู่นี่ดาวอยู่นี่ ดาวแล้วจ้า
เย้ เข้าเลย
ไป โอเคอย่าเพิ่งกดรอเพื่อนเยอะๆจะได้สนุก อุ้ยคนเข้าห้องเพียบเลย
อืม
สองคน เงียวเหงา เข้าห้อง เอานะเริ่มนะเพื่อน เฮ้ย
เอาเหงาเนี่ยคนเดิม
สาม เธอสอง เอ้ยมาแล้วอุ้ย โอ้โอ้ มันเริ่มแล้วเธออุกกาบาตชนโลกเหงาเหงา เหงา ระวังระวังระวังโอ้ยอุ้ยไม่รู้เลยเธอ ว่าไง
ว่าไง
แมปนี้ก็จะ กฎกติกาก็อย่างที่ผมบอกไป5 นาทีก็จะดาวก็จะปรากฏเหมือนที่ผมเก็บไปในตาที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้รู้สึกเสียวมากเลยโอ้โหขนาดต้นไม้ยังโดน
โอ้ ต้นไม้เกี่ยวอะไรต้นไม้โดน
ผมอยู่ที่เดิมคงไม่ได้แล้วแหละผมต้องออกไป สลกวางคงไม่ตกลงมาหรอกนะ
มันคงไม่ตกลงมาใส่ต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม
เขาอยู่ล่างสุดบนต้นไม้เลยโอ้โหเธออยู่เลยตรงนั้น
มันก็เขาควร
เพื่อนสวัสดีเพื่อน เราอยู่บนตั้งเอ้ยต้นไม้เราอยู่ที่ต้นไม้เลย
ว่าเขาว่า
ระวังนะเพื่อนมันอาจจะตกลงมา ใส่เราก็ได้
ใช่เขาหาที่ร่มๆได้
โอ้
เขาหาที่ร่มๆได้แหละ
มันลงมาเพียบเลยอะเพื่อน
กลัว
โอ้ย อุ้ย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 เสียว อุ้ยตรงไหน ตรงไหนที่ปลอดภัยเหลืออีกบ้างโอ้โหหลังคานั้น เห็นแล้ว เสียวมากนี่ต้นไม้ป่าดงดิบ โอ
ก็ใช่ไง
้ ยโอ้ยอุ้ยตกลงมาตรงนี้เลยโอ้โหมันตกลงมาเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก โอ้ย
โอ้ย
เราลองมาแอบใต้ต้นไม้กันนะครับ ดูซิว่ามันจะปลอดภัยไหม
ปลอดภัยมากเลยเขาอยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้รู้สึกว่า
ยังไม่ตายสักครั้งเลย
จะ ไม่รับประกันความปลอดภัยสักนิดหน่อย อุ้ยนี่อุ้ยมันตกลงมาตรงนี้เลยอะทุกคน เราจะรอดไหมเนี่ย
น่าจะรอดนะแต่ว่า
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปไป สวัสดี
น่าจะทัน
รอดไหมโอ้กลางแจ้งเลยไม่อยู่ไม่อยู่อุ้ยตรงนี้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  เออตรงนี้เลย
เขาอยู่บนต้นไม้
เขาอยู่กับเธอ
อยู่ไหน
เขาอยู่ตรงนี้ อยู่เขาอยู่ใกล้ๆเธอเลย
อยู่ไหนต้นไม้ฟากนึงเหรอ อ๋ออยู่ตรงนั้น
เอ้
เจอแล้วเขาหาที่ร่มๆเจอแล้ว
โอ้ยตูอยู่ด้วยอยู่ด้วย เข้มร่มเลย
เธอมายืนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
กำลังไปกำลังไปอุ้ยเกือบ
แล้วก็
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้เข้ามาแล้วเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
กัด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 
เฮ้ น่ากลัว เฮ้ ตูสิจะรอดไป ปิดมุมมองสิ ปิดได้ครับ
มา กับตาย ตรงนี้มันมีบันได
มันลงมาไหมอ่ะเอ้ยเอ้ย
ตรงนี้มันมีบันไดเลย
ดูเร็ว อุ้ยมันเราจะตายไหมอ่ะ
ไม่ตาย
ใช่เหรออุ้ยมันตกลงมาตรงนี้เป๊ะๆเลยอะเธอ
เราไม่ตาย
แหว่งไปแล้วครึ่งต้นโอ้ โอ้
ไม่เอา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 
มีการตกเขาตกมาแต่ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัยอยู่ครับจะได้ดูสถานการณ์ด้วยว่าตอนนี้เป็นยังไง
เออดีดี
โอ้โหหลังคาตรงนั้นแหว่งโอ้โหโลกแห่งความแหว่ง
<laughs>
ดาวมันจะเกิดตรงไหนอ่ะ ดาวมันจะเกิดใกล้ๆที่เราอยู่อ่ะ ถ้าเราอยู่บนต้นไม้มันก็น่าจะเกิดบนต้นไม้เราก็จะไปยากอีกเราไปอยู่บนข้างล่างดีกว่าไป
อะไรอะ
ไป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  อุ้ยตกมาไม่ตาย เธอเลือดลดเฉย
กินกันกินกัน
กินกินกินเออกินกินกิน ไปตรงไหนดีไปตรงไหนดีไปตรงหลังคารถตรงนั้นดีกว่า
เขาไม่
เพื่อนตามมาเร็วเพื่อน
บล็อกดินใช่ไหมแสดงว่าที่มันสามารถ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหหลังคาโคตรแหว่งเลยตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ได้ไหมตรงต้นไม้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดาวน่าจะปรากฏง่ายๆอยู่ โอเคโอเค เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนยังอยู่ที่ต้นไม้เลยอะ ดินระวังได้ปะ
โอ้โห
วางไม่ได้ โอ้ต้นไม้แหว่งเลย
โอ้
โอ้
เพื่อนยังอยู่ทั้งนั้น
เพื่อนรอดชีวิตได้ไง ขอให้รอดโอ้ ใช่แล้วก็ขอให้รอดละกัน ไปหาที่ที่ร่มกว่านี้ ไม่อยู่เร็วจะไม่อยู่เร็ว
เฮ้ยเกมจะจบเฮ้ย
ดาวไปไหนดาวไปไหน
ดาว ดาว
ดาวไปไหนเธอ
ดาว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 
ดาวไปไหน
ไม่รู้
เอ้าไม่เห็นเหรอ
นี่
ต้นไม้เหรอไม่มี
ดาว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 
ดาวไปไหน เธอไหนนะมีปะ ดาวไม่มี ดาวหาย เก็บยังเก็บยัง เอายัง ไม่มีเลยโอ้ชนะ โอ้ my god
โอ้ย
อ่ะตาสุดท้าย ตาสุดท้าย ก็อุกกาบาตเยอะเกิน ไป
มันมาบัก
เหงาห้องเหมือนกัน
เดี๋ยวเขาซื้ออาหารก่อนดีกว่า
ไปหาอาหาร ไปเพื่อนขอให้รอด ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีตัวไปแล้ว
ไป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 
โอ้โอ้ ว้าวเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเราพุ่งชนโลกโอเค ตรงนี้แหว่งไปอันนึงอุ้ยเธอระวังเฮ้ยอุ้ยมันตกมาหาหลังคาตรงนู้นรู้สึกเสียวมากกับหลังคาตรงนี้นะครับ โอ้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับสถานการณ์อุกกาบาตตกแบบนี้
ก็รู้สึกเสียวหัวหน่อยค่ะ
เสียวหัวเป็นเรื่องจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ที่เสียวหัวที่สุด
ใช่ค่ะ
โอ้ย ขนลุกเลย
เฮ้ยตรงนี้มันแบ่งอยู่แล้วเธอ
เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้มันไม่แหว่งอ่ะ
เขาอยู่ตรงนั้น
เธอไปที่ต้นไม้อ่ะ อุ้ยอุ้ยตกต่อหน้าต่อตาเลย มันเพียบเลยอ่ะอุ้ย
อุ้ยเงิน
ตูจะรอดไหมเนี่ยชั้น3ไม่รอดตูก็ไปอยู่ชั้น2อะว่ะ โอ้ ว่าไงเธอโอ้โหเธอตกมาตรงนั้น เธอ
เขาเสียวหัวที่สุดอะ
เพื่อนอยู่บนหัวเธอด้วย
ใช่เขาอยู่ตรงนั้น เขาไม่เอานะเขากลัวเขาจะมองสถานการณ์
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ สถานการณ์ตอนนี้นะครับเหมือนว่า CHYAO จะอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ไม่ยอมไปไหนเลย
ครับ <laughs> ชั้น3ตกตุ๊กก็ไปอยู่ชั้น2อ่ะ รอดแต่อยู่มั้ง
น่าจะรอดได้อยู่นะครับผมขอยืนไปก่อนนะครับ ครับ
จะลงมาไหมเนี่ย
เริ่มตรงนี้เริ่มจะแหว่งแล้วนะครับ
จะแหว่ง
เคลื่อน
โอ้ โอ้ยตกมาไม่เข้าขึ้นโอ้โอ้โอ้โหยโอ้โหย
จังวันนี้นะครับ
ตกมาเจ็บด้วย
เสียวหัวมากครับ
โอ้เพื่อนเข้าห้อง
กรีนเข้าห้อง
แพนไม่ใช่ควิน
เพนกวิน
รู้สึกว่าชั้นนี้จะโดนลบล้างไปแล้วว้าย
ใช่ไหมวะ
ว้าย ไป
ชั้นสามอะ
ไปมันโดนลบล้าง มันโดนลบล้างไปแล้ว
โอ้สถานการณ์ตอนนี้นะเหมือนว่าโอ
ท่านนี้ไม่ใช่ตาสุดท้ายก็
้ my goodness
ตอนนี้คุณรู้สึกปลอดภัยไหมครับ
ไม่ปลอดภัยค่ะ
โอ้โห
ไม่ปลอดภัยค่ะ
ไม่ปลอดภัยเลย
อุ้ยสวยละสวยละเขาแบบ
ทำไมคนมาเข้าอะไรตอนใกล้จบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นอีกตานึงก็ได้เล่นกีตาร์ก็ได้ ตายเหรอเพื่อน ตายไม่อ๋อแค่ต้นไม้แหว่งเองปะ
ไม่ใช่ว่าตาย
ตายเหรอ
อย่าง
อ้าวเพื่อนตาย พี่มา อยู่ไหน อยู่ไหน ลงมาไหม เป็นไร เธอเป็นยังไง
โอ้
โอ้โหแหว่งอย่างมากเลยต้นไม้ ต้นไม้นี่คือเสียสมดุลไปแล้วอ่ะ
โอ้แต่ทีนี้เราจะอยู่รอดกันไหมเมื่อเราไม่มีต้นไม้ อุ้ยเราลืม
ต้นไม้เป็นสิ่งสำคัญ อุ้ยมันเริ่มแหว่งแล้ววะ
เดี๋ยวมันเริ่มแบงแล้วเรากลัวมากตอนนี้
ฟักทองหน่อย
นะโม
ทอง
อะไรนะอะไรนะ
อุ้ยเธอมันตกมาที่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งโอ้โหหลังคาตรงนั้นแหว่งไปเรียบร้อย
นะโมพุทธายะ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 อะไรวะ
โอ้กระทองสกดาโอ้โหตกมาเกือบกลางหัวเลย โอ้โหเกือบมาตกกลางหัว เกือบไปแล้วเชียว
ตอนเนี้ย
มาดิ มาดิ
ขอให้รอดนะทุกคน
ลงมาดิลูกกระบาดลงมาดิ ลงมาดิแน่จริงก็ลงมาสิ
ค่ะ
หวังว่าจะไม่ลงมาเอ้ย มาไหม แล้วนั่นไงดาวเคราะห์มันกำลังพุ่งชนโลก กำลังตกมาทีละอันทีละอัน ไปไหน ตกมา ทำไมสิ ตกมา ตกลงมา อุ้ยดาวดาวเกิดดาวเกิดดาวดาว มีคนเก็บเหรอใครเก็บ เธอเหรอ
ไม่เขาอยู่กับต้นไม้อย่างเดียว
เล่นใครเล่นกัน เล่นกับเพื่อน
โอ้เล่นกับเพื่อนเถอะ
ไปกัน
ไปไหน
ไปเริ่มเกม
แต่
โกทันที
ไว้เพื่อนมึงเข้าห้องเองนะ
ไป ไม่เป็นไรโกทันทีนะอีกตาหนึ่งให้อีกตาหนึ่งก็ได้
อย่าเพิ่งเริ่ม
โอ้ yes ฉันอยู่แล้วอ้าวเพื่อนสวัสดี
เพื่อนเขายังบอกว่า
รอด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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปเร็วอุ้ยคาคามา
เพื่อนเขาบอกว่า
คาคาเข้าทันอะคาคาเข้าทันอะคาคาเข้าทัน คาคาบอกดีนะเข้าทันแต่ว่าฉันจะรอดไหมเนี่ยปัญหา
ไม่รอด
<laughs> ไม่รอด
เกอะไม่รอด
เธอตกไป เธอตกไปทำไมเฮ้ยเดี๋ยว
อยากโตกับมินหาเหรอ
เธอไปอยู่ต้นมะพร้าว
มะพร้าววันแปะ
ฮัลโหลตกมาไหม
ไม่ตรง
จะลองไปอยู่ที่อื่นดูซิว่าจะมีที่ปลอดภัย ที่ดีกว่านี้ไหมโอ
เขาจะไปบนต้นไม้
้ รู้สึกว่ามันจะปลอดภัยไหม โอ้โหกำลังจะหลบอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง ตกลงมาใส่หน้าดีนะดีนะเขาไม่เข้าไปอ่ะ ถ้าเขาก้าวเข้าไปแค่ก้าวเดียวนี่คือตายแน่นอนอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังเสียวโอ้
โคตรโชคดีตอนนี้ข้าดูโคตร
ผ่ากลางเลย วางอุกกาบาตแสดงว่ามันตกมาอีกแล้ว มันตก
ข้าดูนี่อยู่
เธอคราวนี้อันนี้มันแจ็คพอตแล้วนี่มันแจ็คพอตแล้วมันเริ่มตกมาเยอะๆแล้ว
มันแจ็คพอตมันแจ็คพอต
แจ็คพอตแล้วแจ็คพอตมา
ตอนเนี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ย
หลบใต้บันไดดีกว่า ครับ หลบที่ลงรถรอดไหมโอ้โหตรงนี้แหว่งไปแล้วครับโอ้จังหวะนี้โอ้โห
บนต้นไม้แหว่งไหม
รู้สึกว่าโอ้โห ไม่อยู่เหว double เลย โอ้ยครั้งนี้มันจะแจ็คพอตโอ้แจ็คพอตมาก แจ็คพอตมากแบบเพื่อนเอาค่ะ ไป เอาเพื่อน
สวยแล้วเธอ
มันไม่ตกมาที่เพื่อนเลยเพื่อน ว่าไงฉันกำลังนี้อยู่
บนต้นไม้ตรงนี้แหว่งไหมโอ้โหอย่างแหว่ง
ฉันกำลังล่อลวงมันอยู่ล่อลวงว่ามันจะมาตกมาฉันไหมฉันกำลังล่อลวง
โอ
ล่อมันอยู่เพื่อนโอ้โหเป็นรูเลย โอ้ยเพื่อน
วิ่ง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 
เล่นนี่เธอเป็นผู้หญิงเหรอใช่ฉันเป็นผู้หญิงเห็น skin ผู้ชายอย่างนี้แต่จริงๆฉันเป็นผู้หญิง อุ้ยตกลงมาเกือบตายเพื่อนขึ้นมา มันตกมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อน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 
เพ นเฮ้ยเราวิ่งรอบ map ดีกว่า จะรอดไหม โอ้
จะรอดไหม
วิ่งจูบอุกกาบาตตืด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 
มันลงเลยมากเลยนะ
ตืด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 เพื่อน นายเป็นตัวนำโชคเหรอทำไมมันไม่ตกลงมาที่นายเลยเนี่ยฮะ
เฮ้ยนี่คือน้ำอะไรอ่ะเธอมันเป็นน้ำอะไรอ่ะมันเป็นน้ำสีเขียวๆอ่ะ
ตรงนี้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  มันไม่รู้น่าจะเป็นน้ำบ่อที่มีเชื้อโรคมั้ง
เขาว่ายเขาไปดำน้ำว่ายน้ำ
ระวังนะอุกกาบาตตกลงมากลางหัวไม่รู้ด้วยนะโอ้โหย
วิน้ำอะไรวะ
แต่ตัวโอ้เพื่อนไม่
น้ำเหมืองเปล่า
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่นู่นตามเพื่อนไปด้วยเพื่อนเป็นตัวโชคดี มังกี้เป็นตัวโชคดีไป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  เพื่อนชื่อเพนนะเพื่อนชื่อเพน สวัสดีเด้อโอ้โหกลางหัวเลยขอหลบเพื่อความปลอดภัยก่อนที่ร่มแล้วกัน
เฮ้ยมังกี้มังกี้มังกี้
เราเป็นใต้ต้นไม้แล้วกันอะเผื่อจะรอด
อุ้ยเพื่อนระวังตายนะ
แค่นิดเดียวอีกแค่ไม่ถึงวินาทีเอ้ยไม่ถึง1
เฮ้ยเพื่อน
นาที ดาวก็น่าจะปรากฏออกมาแล้วโอ้ยเธอระวังข้างหลังโอ้โหเธอดู
โอ้กวีดโอ้กวีดไม่ตายด้วย
เพื่อน
คือ
เพื่อนไม่ตาย
เยอะ คือมันตกลงมากลางมันคล้ายๆแบบหัวเพื่อนเลยอะ
โอ้ ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ โอ้มัน
แต่เพื่อนไม่ตาย
ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เพื่อนไม่ตาย
มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์
มันลงมากลางหัวเพื่อนเลยนะเมื่อกี้
มหัศจรรย์
เพื่อนอยู่ไหนไปด้วย
เพื่อนอยู่นี่
โอ้ ยจูบอุกกาบาต โอ้ยโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เพื่อนตกลงไปตาย
อ้าวเพื่อนตกลงไปตาย โชคอุตส่าห์เข้าข้างเพื่อนแล้วแต่ก็ยังตกไปตาย
เพื่อนโง่เพื่อน คือเพื่อน
อุ้ยได้ต้นมะพร้าวมาอันนึงอ่ะเขาได้ต้นมะพร้าวคุ้มครอง
เขาไม่ตาย เขาไม่ตายแล้วแม่งแบบมันโดดลงมาแบบคล้ายๆกับกลางหัวแต่มันเฉียดเขาเลยเว้ยเลยแต่ว่าเขาได้รับความเจ็บ
โอ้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  เขาได้ต้นมะพร้าวนำโชค
เธออยู่ไหนวะ
เดี๋ยวหลบในตึกก่อนหลบในตึก
ไม่
โอ้ยตึกแหว่งไปเลย เดี๋ยวอยู่ใต้บันไดดีกว่าใต้บันไดใต้บันได
แหวง แหวง ขอบ
ใต้บันไดยังมี
เพื่อนบอกว่าให้อยู่ขอบแมปคือให้จะให้อยู่ขอบแมป
อุ้ยดาว อยู่ไหน
เจะดาว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดา
ยาย
วเป็นไงล่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
เขาเชื่อ กดไลค์นะคะกดแชร์ก็กด subscribe ด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย